ค่ำคืนนี้ขอบคุณเจ้าภาพวันที่ สิบห้า เมษายนเด้อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเจ้าภาพทางบ้านหนองศาลาอำเภอวาปีปทุมครับพี่น้องชาวรอยเอ็ดคือกันมื้อนี้ซึ่งมาให้กำลังใจทีมงานเฮาเนาะนะครับพี่น้องครับผู้ใดบ่เมื่อยบ่ลาสิบห้า เมษายนนะครับที่สิฮอดนี่ไปพอกันอีกทีนึงทางบ้านหนองศาลางานผาปานะครับผมบ้านหนองศาลาอำเภอวาปีปทุมซึ่งบ่ไกลจากพี่น้องเกษตรวิสัย
คันเล่นดีคือว่าเจ้าภาพทั้งไหนก็มานั่งเบิง
เจ้าภาพ สิบห้า เมษาครับสิฮอดนี่ล่ะบ้านหนองศาลาอำเภอวาปีปทุมใกล้ๆกันนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้เจ้าภาพมานั่งเบิงคันเล่นดีสิจ้างต่อ
เล่นดีเพิ่นกสิจ้างเพิ่นว่า
มึงหูว่าว่ากูเป็นไผ
ผู้ใดก็
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เบิดโตเบิดตอน
อีหลีเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ผู้งามเนาะเจ้าแม่มาตะบานหนองศาลาน้ำเพิ่นบ่ครับแม่เอาได้ไปผู้ใดแม่สิบห้าเมษาเนาะครับแต่ว่าทั้งใจดีเด้ครับพี่น้องเจ้าภาพทั้งหนองศาลาหรือว่าเจ้าภาพทั้งกระสิบใจโอ้เจ้าพ่อแม่ผู้งามก็ดอดแล้วเนาะแม่เนาะแม่ผู้งามก็ผมก็สลวยงามแม่งามขอบคุณหลายๆด้วยแม่เด้อจ้าสองปีซ้อนนะแม่เนาะ
เอาแม่เจ้าหวัดดีผู้ใด
หวัดดีแม่แล้วเนาะแม่เจ้าภาพแม่
หวัดดีคอย
ครับ
เอาว่าขันมันดาผู้ใดว่าหมาสิแม่
ค่ำคืนนี้ขอบคุณเจ้าภาพวันที่ สิบห้า เมษายนเด้อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเจ้าภาพทางบ้านหนองศาลาอำเภอวาปีปทุมครับพี่น้องชาวรอยเอ็ดคือกันมื้อนี้ซึ่งมาให้กำลังใจทีมงานเฮาเนาะนะครับพี่น้องครับผู้ใดบ่เมื่อยบ่ลาสิบห้า เมษายนนะครับที่สิฮอดนี่ไปพอกันอีกทีนึงทางบ้านหนองศาลางานผาปานะครับผมบ้านหนองศาลาอำเภอวาปีปทุมซึ่งบ่ไกลจากพี่น้องเกษตรวิสัย
คันเล่นดีคือว่าเจ้าภาพทั้งไหนก็มานั่งเบิง
เจ้าภาพ สิบห้า เมษาครับสิฮอดนี่ล่ะบ้านหนองศาลาอำเภอวาปีปทุมใกล้ๆกันนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้เจ้าภาพมานั่งเบิงคันเล่นดีสิจ้างต่อ
เล่นดีเพิ่นกสิจ้างเพิ่นว่า
มึงหูว่าว่ากูเป็นไผ
ผู้ใดก็
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เบิดโตเบิดตอน
อีหลีเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ผู้งามเนาะเจ้าแม่มาตะบานหนองศาลาน้ำเพิ่นบ่ครับแม่เอาได้ไปผู้ใดแม่สิบห้าเมษาเนาะครับแต่ว่าทั้งใจดีเด้ครับพี่น้องเจ้าภาพทั้งหนองศาลาหรือว่าเจ้าภาพทั้งกระสิบใจโอ้เจ้าพ่อแม่ผู้งามก็ดอดแล้วเนาะแม่เนาะแม่ผู้งามก็ผมก็สลวยงามแม่งามขอบคุณหลายๆด้วยแม่เด้อจ้าสองปีซ้อนนะแม่เนาะ
เอาแม่เจ้าหวัดดีผู้ใด
หวัดดีแม่แล้วเนาะแม่เจ้าภาพแม่
หวัดดีคอย
ครับ
เอาว่าขันมันดาผู้ใดว่าหมาสิแม่
ค่ำคืนนี้ขอบคุณเจ้าภาพวันที่ สิบห้า เมษายนเด้อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเจ้าภาพทางบ้านหนองศาลาอำเภอวาปีปทุมครับพี่น้องชาวรอยเอ็ดคือกันมื้อนี้ซึ่งมาให้กำลังใจทีมงานเฮาเนาะนะครับพี่น้องครับผู้ใดบ่เมื่อยบ่ลาสิบห้า เมษายนนะครับที่สิฮอดนี่ไปพอกันอีกทีนึงทางบ้านหนองศาลางานผาปานะครับผมบ้านหนองศาลาอำเภอวาปีปทุมซึ่งบ่ไกลจากพี่น้องเกษตรวิสัย
คันเล่นดีคือว่าเจ้าภาพทั้งไหนก็มานั่งเบิง
เจ้าภาพ สิบห้า เมษาครับสิฮอดนี่ละบ้านหนองสาราอำเภอว่าปีปทุมใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง
โอ้เจ้าภาพมานั่งเบิงคันเล่นดีสิจ้างต่อ
เล่นดีเพิ่นกสิจ้างเพิ่นว่า
มึงหูว่าว่ากูเป็นไผ
ผู้ใดก็
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เบิดโตเบิดตอน
อีหลีเนี่ย
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ผู้งามเนาะเจ้าแม่มาตาบานหนองสาราน้ำเพิ่นบ่ครับแม่
เอาเจ้า
ได้ไปเมื่อไหร่แม่สิบห้าเมษาเนาะครับแต่ว่าทั้งใจดีเด้ครับพี่น้องเจ้าภาพทั้งหนองสาราหรือว่าเจ้าภาพทั้งกระสิบใจโอ้เจ้าพ่อแม่ผู้งามก็ดอแล้วเนาะแม่เนาะแม่ผู้งามก็ผมก็สลวยงามแม่
เอา
งามขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อจ้างสองปีซ้อนนะแม่เนาะ
เอาแม่เจ้าหวัดดีผู้ใด
หวัดดีแม่แล้วเนาะแม่เจ้าภาพแม่
หวัดดีคอย
ครับ
เอาว่าขันมันดาผู้ใดว่าหมาสิแม่